แฟนกุนขแมก้าวข้ามผ่านไม่ได้เพราะกุนขแมโนหนึ่งอย่างทูนเทียลาไม่มีโอกาสได้ล้างตากับธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องทำให้แฟนกุนขแมเสียงแตกบอกโนหนึ่งของตัวเองเป็นโนหนึ่งแบบไม่สุดจริงๆแล้วครับคุณผู้ชมครับแอดคิดว่าไฟของธนัญชัยเนี่ยมันน่าจะจบประเด็นไปแล้วนะฮะแต่ปรากฏว่าแฟนๆกุนขแมนั้นไม่ยอมจบครับย้ำคิดย้ำทำคิดวนไปเวียนมาอยู่แบบนั้นเองฮะแอดก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาสิ่งนี้มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับกับแนวคิดของแฟนๆกุนขแมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นต่อเนื่องจากไฟที่ธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องนะครับเดินทางไปชกที่กัมพูชาในมวยสี่เศร้าครับซึ่งตอนแรกวางตัวเอาไว้ว่าจะมีโนหนึ่งอย่างทูนเทียราเนี่ยทำการแข่งขันด้วยแต่ปรากฏว่าพอใกล้จะถึงวันที่จะชั่งน้ำหนักเพื่อทำการแข่งขันนั้นทูนเทียราดันประกาศถอนตัวครับบอกว่าเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บทำให้แฟนๆกุนขแมมองไปหลายฝั่งหลายฝ่ายนะครับโดยฝ่ายแรกครับมองว่าทูนเทียรานั้นมีอาการเจ็บจริงนั่นแหละเขาเนี่ยอยากชกอยู่แล้วด้วยค่าตัวเนี่ยประมาณ 250,000 บาทเนี่ยใครมันจะอยากถอนตัวโดยไม่จำเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับก็มองว่าทูนเทียรานั้นถอนตัวเพราะตกลงค่าตัวกันไม่ได้โดยมีข่าวลือออกมานะครับว่าทูนเทียราและครูเอโพทองเนี่ยเรียกค่าตัวในการชกไฟนี้อยู่ที่ 10,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 350,000 บาทนะครับแต่โปรโมเตอร์นั้นไม่สามารถจัดสรรค่าตัวให้ได้ครับจึงทำการตกลงกันว่างานก็ถอนตัวไปซะจะไปหาคนอื่นมาชกแทนกลับอีกส่วนหนึ่งมองหนักเลยครับมองว่าโนหนึ่งของตัวเองนั้นกลัวที่จะต้องพบกับธนัญชัยเพราะเคยแพ้มาแล้วครั้งหนึ่งในศึก RWS ซึ่งแฟนๆกุนขแมที่เพิ่งหันมาสนใจกุนขแมหลังจากซีเกมไม่เคยเห็นการชกของทูนเทลากับธนัญชัยมาก่อนเพราะว่ามันผ่านมานานแล้วนะครับทำให้เพจกุนขแมอย่างเพจที่มีชื่อว่า Steak Peg นะฮะไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเหมือนกันนะครับเป็นภาษากัมพูชานำเอาคลิปไฟชกของธนัญชัยและทูนเทลาเป็นไฮไลท์มาลงเอาไว้นะครับทำให้แฟนๆกุนขแมหลายคนเห็นแล้วก็รู้สึกตาสว่างครับว่าทำไมทูนเทลานั้นจะต้องถอนตัวจากไฟนี้เพราะในการแข่งขันในครั้งนั้นนะครับทูนเทลานั้นโดนธนัญชัยนั้นออกอาวุธจังจะจังๆอยู่ตลอดเวลาส่วนทูนเทลาก็ชกแบบไม่มีทรงครับเดินเข้าหาแทบจะว่ายน้ำด้วยซ้ำแอดต้องขอเล่าย้อนไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับว่าธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องนั้นเป็นนักมวยไทยที่ชกทั้งมวยไทยอาชีพและมวยไทยสมัครเล่นนะครับโดยธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องนะครับคุณผู้ชมครับกวาดเหรียญทองและรางวัลจากการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นให้กับทีมชาติไทยของเรามาแล้วหลายเหรียญนะครับก็เป็นนักมวยมีฝีมือคนหนึ่งนะฮะเป็นนักมวยที่ออกอาวุธได้คมครับได้ชัดเจนนะฮะแต่อาวุธไม่ค่อยจะสวยงามสักเท่าไหร่นะครับพูดตามหลักของมวยไทยอาชีพเนี่ยเจ้าตัวนั้นมีอาวุธที่ไม่ได้ดู สวยงาม แต่ละท่านั้นไม่ได้คะแนนเต็ม 10 แล้วครับแต่ประสิทธิภาพนั้นดีมากๆนะครับเพราะว่ามีการแยบหมัดออกหมัดทั้งหมัดตรงหมัดแยบเนี่ยได้แม่นยำครับโดยเฉพาะในไฟที่ชกกับทุนเทลาเนี่ยเจ้าตัวนั้นออกหมัดโดนหน้าทุนเทลาจังๆไปหลายทีแฟนๆกุนขแมร์เห็นก็ตกใจนะครับว่าทำไมโนหนึ่งของตัวเองถึงโดนได้ขนาดนั้นต้องออกตัวก่อนนะครับคุณผู้ชมครับแอดไม่สามารถนำเอาคลิปรายการชกรายการนี้มาให้คุณผู้ชมได้รับชมได้เนื่องจากเป็นรายการของ RWS นะฮะมันมีลิขสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจครับลองไปค้นหาชมกันได้ครับไฟของธนัญชัยพบกับทูนเทลานะครับจะเห็นเลยว่าทูนเทลานั้นโดนอาวุธของธนัญชัยไปเยอะขนาดไหนและมันเป็นเหตุได้ไหมเจ้าตัวนั้นจะแหยงแต่แอดตั้งอีกหนึ่งข้อสังเกตนะครับคุณผู้ชมครับว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ครูเอโพทองนั้นรู้แล้วครับว่าคลาสมวยของลูกศิษย์ของตัวเองนั้นมันอยู่ในระดับไหนและมันจะสามารถชกกับนักมวยไทยจริงๆได้ไหมเพราะตั้งแต่ทูนเทลาแพ้ให้กับกงจักรปอเป่าอินโดยการถูกกงจักรเตะแขนหักหลังจากนั้นมาทูนเทลายังไม่เคยชกกับนักมวยไทยชาวไทยของเราอีกเลยและเรื่องราวที่บอกว่าทูนเทลานั้นไม่น่าจะยอมเสียค่าตัวตั้ง 250,000 บาทต่อไฟเพียงเพราะกลัวนักมวยไทยแอดมาว่าไม่จริงนะครับเพราะว่าลองนึกสภาพครับระดับกุนคแมโนหนึ่งเนี่ยที่มีมูลค่าค่าตัวระดับนี้ถ้าลองแพ้นักมวยไทยที่ไม่ใช่นักมวยที่อยู่ระดับ rank A rank S ของไทยเนี่ยค่าตัวเจ้าตัวนั้นรับรองว่ายุบยวบวบหายความภาคภูมิใจของชาติกัมพูชารับรองว่าหมดแน่นอนครับกุนขแมร์นี่กลายเป็นอะไรที่เฟ้งฟางแน่นอนนะเพราะว่าโน่หนึ่งอีกคนอย่างพรหมสำนังก็อยู่ในลักษณะฟอร์มที่ห่วยมากๆในตอนนี้นะครับส่วนโน่หนึ่งอีกคนอย่างพีสมบัติก็เพิ่งไปแพ้ที่ญี่ปุ่นมาแอดเล่าให้ฟังอีกทีนะคุณผู้ชมครับเพราะว่ามีคุณผู้ชมมาพิมพ์อยู่เรื่อยๆนะครับว่าตกลงไอ้โนหนึ่งของกัมพูชาเนี่ยมันมีกี่คนกันแน่นะฮะแอดไล่ให้ฟังนะครับที่กัมพูชาเขานับว่าเป็นโนหนึ่งจริงๆนะฮะก็มีหนึ่งเลยก็คือทุนทลาครับรุ่น72กิโลกรัมพรหมสำนังครับรุ่นเกิน75กิโลกรัมปัจจุบันนี้เป็น80กว่าแล้วนะครับและอีกคนก็คือพีชสมบัติในรุ่น60กิโลกรัมนี่คือโนหนึ่งแบบไร้เทียมทานในใจในหัวใจของแฟนกุนขแมนะฮะนอกจากนั้นก็จะมีโนหนึ่งของสเรจันทรอย่างเชิงเลอไวนะฮะที่โดนโอมาแซมบีเตะขาหักไปเนี่ยนะครับซึ่งโอมาแซมบีเองก็มาแพ้ให้กับธนัญชัยแบบน็อกแบบรวดเร็วหมดรูปจนแฟนกุนขแมเหวอไปเลยนะฮะก็ถือว่าเชิงเลอไวเป็นโนหนึ่งพิเศษก็แล้วกันนะฮะแต่ที่มันแปลกก็คือเวลาโนหนึ่งพวกนี้เจอนักมวยไทยทีไรไม่ค่อยจะรอดนะครับส่วนนักมวยไทยของเราหลายๆคนที่ไปชกที่กัมพูชานะครับแอดก็ถึงแม้ว่าไม่อยากให้นักมวยไทยของเราไปเกี่ยวดองหนองยุ่งอะไรกับกุนขแมร์นะครับแต่เข้าใจวิถีทางมวยครับว่าไฟชกในประเทศไทยของเรานั้นมีน้อยกว่าจำนวนนักมวยนะครับไม่เพียงพอหลายๆคนเนี่ยชกทีหนึ่งต้องเว้นไป2เดือน3เดือนซึ่งนักมวยถ้าไม่มีไฟชกก็ไม่มีเงินใช้นะครับมันสวนทางกับทางฝั่งกัมพูชาครับที่มีไฟชกมากแต่มีนักมวยน้อยนะครับเพราะฉะนั้นนักมวยไทยของเราก็เลยไปเติมทางฝั่งกัมพูชาก็เข้าใจวิถีมวยครับไปชกก็ชกเถอะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยไปชกแล้วไปเหยาะๆแยะๆหวังอยากได้ค่าตัวกลับมาเท่านั้นเองนะครับไปก็ ไม่ค่อยจะสมศักดิ์ศรีพูดง่ายๆนะฮะแต่ก็ไม่ใช่หมายถึงว่าทุกๆคนนะครับหลายคนไปชกก็ไปชกเต็มที่แล้วก็ได้ชัยชนะกลับมาบ้านเราแอดเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะคิดคล้ายๆกับแอดเลยครับไม่อยากให้นักมวยไทยของเราไปเกี่ยวอะไรกับกุนขแมร์แต่พอไปแล้วนะฮะก็อยากให้เข้าใจว่าคนไทยของเราก็เชียร์อยู่แล้วครับแบกศักดิ์ศรีมวยไทยไปก็สู้ให้เต็มที่เอาชัยชนะกลับมาให้ได้อย่าปล่อยให้กุนขแมร์นั้นยิงพยองพองขนแล้วก็อยู่ในกะลาครอบแล้วก็คิดว่าตัวเองเก่งที่สุดในจักรวาลนะครับถ้าอยากให้เขาพัฒนาจริงๆนะฮะแบบว่าไปเป็นการสานสัมพันธ์อะไรตามแนวคิดก็แล้วแต่ก็ชกให้เต็มที่ครับให้เขาเห็นว่าเขาน่ะห่างชั้นกับมวยไทยยังไงเขาจะได้พัฒนาขึ้นมานะครับทีนี้เราไปดูความคิดเห็นของแฟนๆกุนขแมร์กันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างหลังจากได้เห็นเทปการแข่งขันระหว่างธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องชกเอาชนะทูนเทลาไปได้ในศึก RWS ที่เวทีราชดำเนินของประเทศไทยของเรานะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าฉันดูจากไฮไลท์อะทำไมธนัญชัยถึงเก่งอย่างนี้เนี่ยหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าก็เพราะพวกเขามีช่วงชกที่ดีกว่ามีส่วนสูงมีแขนที่ยาวกว่านักมวยของเราไงล่ะในไฟต์นี้นะครับระหว่างธนัญชัยกับทูนเทลาครับธนัญชัยมีช่วงชกดีกว่าทูนเทลาอยู่ประมาณ2เซนนิดๆนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าฉันดูในคลิปแล้วก็งงจริงๆทำไมทูนเทลาถึงยืนนิ่งๆให้เขาชกแบบนั้นหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าใช่ฉันก็คิดเหมือนกันอีกคนนึงที่มาตอบกลับเช่นกันนะฮะบอกว่าโดนนักมวยไทยทุบเป็นไก่ย่างเลยความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่านักมวยไทยคนนี้เนี่ยเขามีศิลปะในการต่อสู้จริงๆแล้วก็มีชาวไทยของเราเข้าไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่าทุนเทลาน่ะก็เรียนมวยไทยมาตั้งแต่เด็กนั่นแหละแต่ว่ามันสมองได้แค่นี้ฝีมือก็เลยอยู่ในระดับแค่เกรดสีเท่านั้นคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ไม่รู้ว่าเขาเอาฮาหรือว่ายังไงนะฮะโดยเขาบอกว่าแม่สูงกว่ากูไปหน่อยนะไม่งั้นน่ะมึงเจอกู คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าลีลาของเขาน่ะขัดทางมวยของทุนเทียลามันเลยยากที่จะเอาชนะความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าต้องยอมรับว่าพวกมวยไทยน่ะเขามีวิธีการพัฒนาที่ยาวไกล คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันสงสัยและก็อยากรู้จริงๆว่าพวกเราน่ะจะเอาเขามาชกอีกไหมความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าถ้าเจอกันใหม่ยังไงฉันก็มั่นใจว่าพวก ASEAN น่ะแพ้แน่เพราะตอนนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าทุนเทียลาของเรานั้นพัฒนาไปมากหลังจากนั้นก็มีอีกหนึ่งคนเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่ายังไงซะฉันก็อยู่ทางฝั่งทุนเทียลา หลังจากนั้นก็มีคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะโดยบอกว่าเชียร์ทุนเทียลาเยอะๆระวังจะขาดทุนนะพี่พอถึงเวลาเสียตังมาจะหาว่าฉันไม่บอกแล้วก็จะมาโกรธเอา อีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับนะฮะบอกว่าถามว่าอยากให้สู้แค่ไหนก็อยากให้สู้เต็มที่นั่นแหละขอแค่อย่าแพ้ก็พอถ้าเจอกันอีกครั้งหวังว่ามวยของเราจะชนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็บอกว่าสู้เพื่อชาติยังไงซะชาวคอมเมนต์ของเราก็สนับสนุนขอร้องอย่าท้อเหมือนตอนนี้ก่อนแล้วกัน คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันดูคลิปนี้แล้วก็รู้สึกติดหูติดตามากๆเลยถ้ามีโอกาสได้พบกันอีกในครั้งหน้าฉันคิดว่ามันคงจะไม่มีเหตุการณ์ไม่ดีกับทุนเทียราอีกและฉันเชื่อว่าเขาจะชนะ 100% คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าพบกันอีกครั้งฉันก็ไม่รู้ว่าใครจะเก่งแค่ไหนหรอกแต่ฉันก็มั่นใจว่าศิลปะการต่อสู้นี้คือ Original of Cambodia คนพิมพ์นี่ชื่อไทยไทยนะฮะคุณผู้ชมเขียนแบบคำว่าไทยแบบประเทศไทยของเราเลยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็บอกว่าต้องยอมรับจริงๆว่านักมวยไทยคนนี้เนี่ยมีศิลปะการต่อสู้ที่ดีความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าเอาเถอะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นยังไงแต่ณปัจจุบันนั้นเขายังไม่มีโอกาสได้พบกันอีกคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันสามารถพูดแทนทุนเทลาได้เลยว่าถ้าพบกันอีกครั้งประสบการณ์ในการต่อสู้ครั้งที่ผ่านมามันจะเปลี่ยนไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะเหรอเทลายังเป็นเด็กอยู่เลยเขายังไม่ได้ฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ตอนนี้ฉันบอกเลยว่ามันคาดเดาได้ยากอ้าวแล้วคิดว่าธนัญชัยโตมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอฮะตอนที่ชกกับทุนเทลาธนัญชัยน่าจะอายุประมาณ20ประมาณนี้เองนะฮะปัจจุบันนี้ธนัญชัยอายุเพียง24ปีเท่านั้นนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าแต่ฉันเชื่อว่าทุนเทลาไม่มีทางเอาชนะเขาได้คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็บอกว่าฉันจำได้ว่าไฟนั้นน่ะนักมวยไทยน่ะเอาแต่หนีคือเชิงของธนัญชัยน่ะดีกว่าเยอะครับคุณผู้ชมครับพอคะแนนนำก็ถอยแล้วยับไปเรื่อยนะฮะก็โดนหน้าทุนเทลาตลอดครับทุนเทลาก็เดินเข้าหาแทบจะเป็นว่ายน้ำนะฮะเรียกว่าไม่มีทรงมวยครับแต่แฟนกุนขแมร์ก็ชอบมวยแบบนี้นะครับมวยเดินแบบบื้อๆเข้าไปโดนต่อยนะฮะโนหนึ่งแต่ละคนก็ชกแบบนี้ทุกคนครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเทียราน่ะเป็นนักสู้ตัวแทนของชาติแต่ต้องยอมรับว่าในตอนนั้นเขาสูงกว่าเรา คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าแต่ฉันมั่นใจว่าถ้าเจอกันตอนนี้น่ะแพ้ทูนเทียลาคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าถ้ายังไม่มีโอกาสได้ชกกันอีกครั้งก็อย่าเพิ่งไปโม้ว่ายังไงมวยเราก็จะชนะเขาคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าพวกคนไทยน่ะเขาจะมีอุปนิสัยในการเชียร์เพื่อให้นักมวยของเขาลุกขึ้นสู้แต่เพจเขมรของเราบางเพจน่ะบอกว่าครูเอน่ะกลัวก็เลยเอาลูกศิษย์หนีไปเพราะไม่มั่นใจว่าจะเจอกันอีกครั้งนักมวยของเราจะสู้เขาได้แบบเหมือนเดิมไหมคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าตอนนี้ฉันเชื่อว่าทูนเทียราน่ะกำลังหาวิธีแก้ทางธนัญชัยอยู่ถ้าเขาชกอีกครั้งยังไงฉันก็จะเชียร์ทูนเทียรา คอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าฉันเชื่อว่าทูนเทียลาน่ะก่อนหน้านี้อาจจะชกแล้วล้มไปบ้างแต่พอเขาได้เป็นศิษย์ของครูเอภูทองพวกประเทศไทยก็ไม่มีทางที่จะหยุดเขาได้หรอกอันนี้เรียกได้ว่าไม่เข้าใจอะไรเลยนะฮะทูนเทียลานะเป็นศิษย์ของครูเอภูทองมาตั้งแต่เด็กแล้วครับแต่มาเรียนมวยอยู่ที่ค่ายมวยไทยของเรานะฮะเพราะเอภูทองก็เรียนมวยอยู่ในค่ายมวยไทยนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่านักมวยเขาน่ะมีหมัดที่ยาวมากๆนี่แหละคือประโยชน์ของการมีหมัดที่ยาวความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าถ้าเจอกันครั้งหน้าได้โปรดจำชื่อนี้ไว้นะธนัญชัยเจอกันเมื่อไหร่รับรองคุณจะสิ้นหวังคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะครับไปคอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวบอกว่าขนาดเจอมวยไทยเกรดล่างๆยังสู้ไม่ได้เลยอยู่ในสภาพแบบนี้นะไอ้ทุนน่ะมาเรียนมวยไทยมาตั้งแต่เด็กๆเอาวิชามวยไทยไปใช้แต่ก็ได้แค่นี้เองเหรอวะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันเสียใจมากๆเลยที่เขาไม่มีโอกาสได้แก้แค้นคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันจะรอดูนะยังไงฉันก็เชียร์เธอเสมอสนับสนุนเธอเสมอนะทูนเทียลาคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าธนัญชัยนะเวลาอยู่ใกล้ทูนเทลาเห็นได้ชัดเลยว่าเขาตัวใหญ่มากๆขนาดโอมาน่ะเจอกับเขายังดูตัวเล็กไปเลยแต่ต้องยอมรับว่าเขาแข็งแกร่งและนิ่งจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าคนเขมรของเราส่วนใหญ่น่ะคงจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วละหลายๆคอมเมนต์น่ะคอมเมนต์ได้แย่จริงๆอันนี้เข้ามาต่อว่าเพื่อนร่วมชาตินะครับคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะฮะไปโพสต์ภาพนักมวยที่ทูนเทลาชกอยู่ในประเทศไทยแล้วแพ้ว่ามีใครบ้างนะเขาก็ไล่ให้ดูนะครับหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชามาตอบกลับนะฮะสั้นๆนะครับบอกว่าพวกโจรเสียมแค่นี้เลยนะฮะครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้นะฮะกับเรื่องราวความรู้สึกของแฟนกุนขแมร์นะครับที่ได้เห็นเทปการแข่งขันระหว่างธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องที่ชกกับทุนเทลาแล้วก็สามารถเอาชนะทูนเทลาได้นะครับหลังจากธนัญชัยเดินทางไปชกสีเศร้าที่ประเทศกัมพูชานะครับโดยทีแรกวางตัวว่าจะมีทูนเทลาอยู่ชกด้วยเนี่ยสุดท้ายทูนเทลาถอนตัวไปทำให้ไม่มีโอกาสได้เจอกันนะครับแล้วก็มีการยกเลิกนัดชิงชนะเลิศไปด้วยนะเพราะว่าถ้าชิงกันก็จะเป็นนักมวยไทยชาวไทยของเราพบกับนักมวยไทยชาวเบลารุสนะครับซึ่งดูเหมือนแฟนกุนขแมร์เขาจะรับไม่ไหวนะฮะเขาก็เลยยกเลิกนัดชิงไปแบบดื้อๆนะครับโดยไม่มีเหตุผลอะไรที่ชัดเจนนะฮะก็มีเพียงแค่ข่าวลือนะครับว่ายกเลิกเพราะไม่มีนักมวยกัมพูชาชกเลยแม้แต่คนเดียวกับอีกข่าวหนึ่งก็บอกว่ายกเลิกเพราะน้ำหนักของคนที่เข้าไปชกในนัดชิงเนี่ยมันเกินก็เลยไม่สามารถชิงชนะเลิศได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ว่าอย่างไรครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ